ก็อันนี้เป็นตัว ดูคำสั่งเลยละกัน ให้เรา prepare ตัว statement of cash flow ใน in good form using indirect method แล้วก็ compute free cash flow แล้วก็ discussion อ่ะ โอเค มา ตัวให้ตั้งก่อนว่าตัว statement of cash flow อ่ะ ก็จริงๆแล้วอะค่ะ มันมีทั้ง direct method แล้วก็ indirect method ถ้าเป็น direct method เนี่ย มันอาจจะแบบ คือตรงตัวเลย ก็คือเราได้รับเงินเข้าจากตัว activity อะไรบ้าง แล้วเราก็จ่ายออกไปจาก activity อะไรบ้างเนี่ย เขาก็จะมาโดยตรงเลย อย่างเช่นเรา receive cash from customer หรือว่าเรา pay เราจ่ายเงินให้กับตัว supplier อะไรแบบเนี้ย อันนี้จะเป็นตัว direct method แต่ถ้าเป็น indirect method เนี่ย คือเราจะเริ่มจาก เราจะเหมือนกับไม่ได้ไปแตะตรง flow ของเงินตรงตัว แต่ว่าเราจะเอาจากตัว income statement IS คือตัว income statement แล้วก็จะมีตัว balance sheet แบบนี้ ให้เหมือนให้มองภาพก่อนเพราะว่า คือพวก accounting อย่างที่เรารู้กันนะคะ ว่ามันไม่ได้ น่าจะไม่ได้จดอะไรพวกนี้เข้าไปได้ แต่ว่าคือมันก็เพราะว่ามันเน้นความจำ ดังนั้นแบบเหมือนเดิมให้เราเห็นภาพว่า flow เนี้ยมันประมาณไหน ตัว cash flow statement นะคะ จะเป็นตัวงบการเงินที่โชว์ละกัน โชว์ว่าเรามี cash เข้าก็คือบวก ก็เป็นเหมือน cash inflow เข้ามาเท่าไหร่ แล้วก็มี cash outflow ออกไปยังไงบ้าง อันนี้มองภาพเป็นกระแสเงินสดว่าบริษัทเราได้เงินเข้ามาหรือจ่ายออกไป ให้ดูแบบนี้บวกลบดูตามกระแสเงินสด แล้วจากนั้นน่ะให้เรา analyze ว่า transaction ที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยมันเป็นบวกหรือลบแล้วมาจาก activity อะไร ให้เราแยก 2 เรื่องก็คือ หรือเริ่มก่อนดีกว่า step แรกอ่ะควรจะแยกก่อนว่ามันมาจาก activity อะไร แต่ไม่ต้องเรียง step ก็ได้ ต้องทำทั้งคู่ แล้วแต่ถนัดยังไง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราจะดูว่ามาจาก activity อะไร ซึ่ง activity ก็จะมี operating activity ขอเขียนเป็นตรงนี้ OA คือ operating activity เวลาพูดถึง operating ให้เรานึกถึงกรณีที่เป็นแบบ day to day operation เช่น ขายสินค้า ได้เงินมาจากลูกค้า ลูกค้าจ่ายเงินเรา เราขายสินค้าได้เงิน อย่างเงี้ย ตัวอย่าง อันนี้ตัวอย่างนะคะ ให้มองเป็นภาพ ขายสินค้าได้เงินมา หรือว่าลูกหนี้ที่เป็นลูกค้าเราอะจ่ายเงินเรา หรือเราอะจ่าย supplier ถ้าเรามองตามประโยคพวกนี้ การที่เราขายสินค้า ด้วยความที่เป็น อันนี้เพิ่มอ่ะยังก่อน ให้ดูตรงนี้ มี operation operating activity ก็คือ รับจ่ายเงินขายสินค้าจ่ายซัพพลายเออร์หรือจ่ายค่าแรง พวกที่มันอยู่ใน operation ทั้งหลายแหล่พวกนี้ เพราะฉะนั้นต่อไป อันนี้คือ activity แรก activity ที่ 2 ก็คือ investing activity ตัว investing activity เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่หมายถึงการลงทุน การลงทุนในที่นี้ก็คืออย่างเช่นเราซื้อหรือขายก็ได้ ซื้อหรือขายพวกสินทรัพย์ระยะยาว ก็จะเป็นซื้อขายสินทรัพย์ระยะยาว ซึ่งก็คือ non current asset ถ้าเราซื้อเหมือนมองว่าเงินเราจ่ายออกไป ก็จะเป็นขาลบ คือเป็น cash outflow ถ้าเราขายแสดงว่าเราได้เงินเข้ามา ก็จะ reflect amount ที่เราซื้อหรือขายตรงนั้นนะคะ ก็จะ reflect ออกมาอยู่ในตัว investing activity ในตัว cash flow statement แบบนี้ แล้ว activity สุดท้ายก็คือ financing activity FA financing activity เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเงินเข้าแล้วก็จ่ายเงินออกไป เพื่อระดมทุน ดังนั้นจะเกี่ยวข้องกับพวกที่เป็น issue ก็คือกู้เงิน issue ตัวบอนพวกนี้ stock stock ก็คือหุ้นก็คือส่วนของผู้ถือหุ้น พวกนี้ก็ได้ ไอ้พวกการ issue พวกนี้ก็คือเหมือนเราเอาบอนหรือเอาหุ้นเนี่ยออกไปขาย แล้วเราก็ได้รับเงินเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นตัวขาบวก แต่ถ้าเรา repay bond หรือ repay stock อย่างที่เราเรียนไปแล้วในตัว Finance Accounting การ repay stock คือ repurchase นะคะ repurchase คือบริษัทซื้อหุ้นคืน ดังนั้น cash ก็จะเป็นติดลบ issue ก็จะเป็นบวก แล้วอีกอันนึงแน่นอนเลย dividend อันนี้จำไว้เลย dividend บริษัทจ่าย dividend จะถือว่าเป็นตัว financing activity อันนี้คือภาพหลักๆก่อนว่าเวลาเราเจออย่างเงี้ยให้เตรียมไว้ก่อน cash flow จะต้องมี 3 activity แล้วเราดูว่าใน activity เป็นไงบ้าง ทีนี้สิ่งที่เขาให้เราทำอะค่ะ มันเป็น indirect method indirect method ก็คือแบบนี้แหละ คือจะให้ตัว balance sheet แล้วก็ให้ตัว income statement มา ก็เหมือนเราอะจับ เหมือนเราเอาเนี่ย activity พวกนี้มันจะโชว์อยู่ใน balance sheet กับ income statement แล้ว เราเลยเอา activity เนี้ยมา ดึงออกมาเฉพาะส่วนที่เป็น cash แล้วก็เอามาทำเป็นงบการเงิน ซึ่งในที่นี้ปึ๊บ เหมือนเมื่อกี้เลย ก็เราจะดูจากตรงนี้ อย่างตรงนี้เราขายสินค้า เราขายสินค้า เราจ่ายค่าแรงจ่ายแรงงานนู่นนี่นั่น มันเป็น operation เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในไหนไหม ก็อยู่ในนี้ค่ะ เนี่ย income statement มันจะโชว์ว่าเราขายของได้เท่าไหร่ แล้วเราก็จ่ายอะไรออกไปบ้าง จนกระทั่งไอ้พวกที่เป็นค่าใช้จ่ายก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ อันนี้แหละ income statement มันคือโชว์อย่างนี้ net กันแล้วจะออกมาเป็น net profit ซึ่งตัว net profit เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนโชว์ตัวที่เป็นกำไรจากการขายแล้วก็หักค่าใช้จ่าย มันก็จะ relate กับตรงนี้ ขายของได้เงินมานู่นนี่นั่น นี่แหละ งั้นจุดเริ่มต้นของ operating activity อะค่ะ เราจะเริ่มจาก net profit ตั้งต้น ให้ดูเป็น step แบบนี้เลยก็ได้ว่า อันดับแรกเราจะตั้งต้นที่ net profit ก่อน ทีนี้ในตัว net profit เนี่ย อย่างตัวรายได้หรือว่าค่าใช้จ่ายพวกเนี้ยที่เราเรียนเหมือนเดิมในตัว finance accounting ก่อนหน้านี้ พวกนี้มันเป็นเกณฑ์คงค้าง accrual ดังนั้นน่ะมันจะมีกรณีที่รายได้ของเราอาจจะยังไม่ได้เงินมาจริงๆ หรือว่าค่าใช้จ่ายอาจจะยังไม่ได้จ่ายไปจริงๆ แล้วก็อีกอันนึงก็คือมีที่เป็น ขอเขียนตรงนี้ ตรงนี้ มีตรงนี้เป็น non cash item คำว่า non cash item ในที่นี้หมายถึงตัว เป็นค่าใช้จ่าย เป็นรายรับก็ได้ เป็นกำไรหรือเป็นขาดทุนที่ไม่ได้จ่ายออกไปเป็นเงินจริงๆ อาจจะมีกำไรหรือว่าขาดทุนที่ไม่ได้เป็นเงินจริงๆนะ อย่างเช่น เดี๋ยวเจอก็จะรู้ แต่ว่าอ่ะ แถมไวๆไวๆก่อนว่า ตัวอย่างเช่นว่าเวลาเราขาย อย่างเช่นอย่างเงี้ย เราขาย iPhone ออกไปใช่ไหม iPhone เราอะ เราจะรู้สึกว่า ไม่ใช่เรารู้สึก iPhone เนี่ย เราซื้อมาละ 3 ปี มูลค่าเราจะตีไปแล้วว่า เอ้ย เราใช้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นมูลค่ามันอะก็น่าที่จะเหลือสัก 2,000 แต่เราขายได้ 3,000 เพราะฉะนั้นอะเราก็เลยเหมือนได้กำไรขึ้นมา ในทางบัญชีอะเราจะนับว่าเราได้กำไร แต่เราไม่ได้เงินจริงๆนะ เราได้เงินค่าขาย iPhone แหละ แต่ว่ากำไรในที่เนี้ยมันก็คือเหมือนกับอยู่ในตัวการขายตรงนั้นไปแล้ว ดังนั้นอะเราจะไม่นับ นั่นจะเป็นพวกนี้ที่เดี๋ยวจะต้องมีการ adjust พวกนี้เดี๋ยวจะต้อง อันนี้ที่เขียนตรงเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวเราตั้งต้นที่ net profit เสร็จแล้วเราก็จะ adjust แล้วก็ non cash item ที่สำคัญเลยก็คือ depreciation Depreciation expense คือค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าเสื่อมราคา ทางบัญชีเราหักออกไป แต่ว่ามันไม่ได้มีเงินสดที่ออกไปจริงๆ ดังนั้นเวลาที่เราทำ cash flow เราก็จำเป็นที่จะต้อง add back กลับมาแบบนี้ตัวนี้ให้อย่างนี้ก่อนว่าวิธีเริ่มเราจะเริ่มจากตรงนี้คือตั้งต้นที่ net profit เสร็จแล้วก็มีการ adjust พวกที่เป็น non cash item จากนั้นเนี่ยในส่วนของตัวพวกแบบ accrual หรืออะไรแบบนี้เราจะมาดูที่ตัว balance sheet อย่างเช่นตัวอย่างคือตรงนี้เห็นไหมคะ ถ้าลูกหนี้จ่ายเงินเรา ลูกหนี้ก็จะลดลง เราก็จะมีเงินมากขึ้น ถ้าเราเอาเงินไปจ่ายซัพพลายเออร์เงินเราก็จะลดลง แต่ว่าซัพพลายเออร์ก็จะเหมือนเคลียร์เราเคลียร์หนี้ซัพพลายเออร์ไปด้วย ตรงเนี้ยถ้าเป็น indirect method เราจะดูจากการเปลี่ยนแปลงของลูกหนี้อย่างเงี้ย เหมือนเมื่อกี้ที่บอก เราจ่ายเงินออกไป เราได้เงินมา ลูกหนี้ก็จะหายไป เราก็จะดูจากการเปลี่ยนแปลงของ AR ตรงนี้เราก็จะดูจากการเปลี่ยนแปลงของ AP ตรงนี้ หรือเราขายสินค้า เราอาจจะดูจากการเปลี่ยนแปลงของ inventory ก็ได้ด้วย พวกเนี้ย อันเนี้ยแหละ เป็นที่มาที่เวลาเราไปทำแบบ indirect เราก็เลยดูจากการเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วตรงนี้อาจจะแบบ คือมันจำได้ระดับหนึ่ง แต่มันก็จะต้องมีตัวที่เป็นเพิ่มเติมขึ้นมา ตรงเนี้ยที่จะบอกก็คือ เอาไวๆเลย balance sheet อะเราจะแบ่งออกเป็น ถ้าเป็น asset ก็จะมี current asset current liability non current asset แล้วก็ non current liability แล้วก็ equity ที่แบ่งแบบนี้เพราะว่า อย่างที่บอก เวลาอย่างที่เราเห็นนะคะ ดูการเปลี่ยนแปลง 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 พวกนี้ล้วนแล้วแต่อยู่ในตัว current asset กับ current liability เพราะฉะนั้นหลักๆเลย current asset กับ current liability เนี่ย เราจะไปดูการเปลี่ยนแปลงของส่วนนี้ แล้วการเปลี่ยนแปลงของส่วนนี้ก็จะอยู่ใน operating activity แต่ที่เมื่อกี้บอกอะค่ะว่า อันนี้คืออันหลัก แต่เราก็สังเกตด้วย เดี๋ยวน่าจะเจอในโจทย์ แต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะโน้ตให้เพิ่มเติม คือเดี๋ยวต้องดูด้วยว่าบางอันน่ะ มันอยู่ใน current asset แหละ อยู่ใน current liability แต่เราจะไม่นับว่าเป็น operating activity เพราะว่าด้วยการทำบัญชีอะไรก็ตาม ส่วนตรงนี้ การซื้อขายสินทรัพย์ระยะยาว เราจะดูที่ตัวนี้เป็นหลัก ก็คือดูจากตรงนี้ อันเนี้ยที่ให้ point ไว้อะค่ะ เพื่อที่ว่าไว้เรา analyze เวลาเราเจออะไรพวกเนี้ย เราก็จะตีไปเลยว่าอ๋ออันนี้มันอยู่ใน non current asset เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จะต้องอยู่ใน section ของตัว investment investing activity ก็ลองดูว่า เอ๊ะ แล้วอ่ะอย่างเงี้ย พอเราตีได้แล้วว่าอยู่ใน investing activity แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูว่า เอ๊ะ แล้วเงินเนี่ย เราเป็นบวกหรือเราเป็นลบ แล้วเป็น amount ที่เท่าไหร่ที่จะต้องดู แล้วก็สุดท้ายก็คือ part นี้ ส่วนนี้คือเป็นหนี้ไปกู้ระยะยาวหรือว่าตัว equity ที่เป็นเราไประดมเงินทุน ดังนั้นใน part นี้ก็จะเป็น part ของ financing activity โซนนี้ก็คือจะเป็น investing activity อันนี้แค่เป็นแบบหลักในการจำใหญ่ ๆ ว่าเวลาที่เหมือนเวลาเราไปดูใน balance sheet ให้เราดูการเปลี่ยนแปลง แล้วดูการเปลี่ยนแปลงเสร็จแล้วเนี่ยแล้วดูว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็น part ไหน เพื่อที่เราจะได้แยกออกได้ว่ามันจะไปอยู่ในตัว activity อะไรบ้างจะประมาณนี้ แต่ไหนๆขอพูดไปก่อนละกันว่า ในส่วนใหญ่แล้วมันจะมีตรงนี้ค่ะ ไอตัว CL อะ CL ที่จะอยู่ใน operating activity ได้ มันจะต้องเป็นที่มาจาก operation เท่านั้น คำว่า operation คือพวก account payable แล้วก็พวก accrue expense ทั้งหลายแหละเพราะฉะนั้นตัว CL ที่มันเป็นแบบ note payable อะไรที่บริษัทจงใจเดินไปกู้ หรืออะไรที่เป็นระยะสั้นแต่มาจากการกู้เงินแล้วต้องจ่ายดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมการจัดหาเงินนะ Current liability มันจะมีส่วนที่มาจากการดำเนินงาน ก็คือพวกที่เป็น account payable เจ้าหนี้การค้า พวก accrue expense ทั้งหลายแหล่อย่างเช่น tax payable อะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับก็มาจากการดำเนินงานแล้วเราติดหนี้ ตรงเนี้ยเวลาเราดูการเปลี่ยนแปลงเราจะตีเป็น operating activity แต่มันก็จะมีบาง part ที่เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเรานึกภาพว่าเราบริษัทเราอะเดินออกไปกู้เงินแต่เป็นระยะสั้น ก็จะอยู่ใน current liability แต่ตรงนี้มันจะไม่ใช่มาจาก operation ละ มันเป็นกิจกรรมการจัดหาเงินละจะอยู่ใน financing ใช่ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ใน financing activity นี่แหละที่บอกว่าอาจจะเป็นวิธี step ใหญ่ๆ คือประมาณนี้ แต่มันก็จะมีเรื่องที่เราต้องดูย่อยลงไปด้วย เอาเป็น step หลักๆก่อน ถ้าดูจากตรงนี้ค่ะ คือถ้าเราต้องทำ cash flow statement indirect method เนี่ย ให้เราเริ่มจาก net profit ก่อน แล้วก็ตรงนี้ net profit เสร็จแล้วก็มา adjust ส่วนใหญ่แล้วก็คือ adjust DP แหละ แต่ก็เดี๋ยวดูว่ามันมีกำไรขาดทุนอะไรไหม ก็ต้อง adjust เข้าไป แต่ว่าถ้า general แล้วไม่น่านะ แล้วก็จากนั้น step ที่ 3 เราจะ move มาที่ balance sheet โดยมันก็จะแบ่งย่อยๆว่า เดี๋ยวเราจะไปหา change ไอตัวนี้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมก็คือ change การเปลี่ยนแปลง แล้วก็พอเราหาการเปลี่ยนแปลงเสร็จแล้วก็จะลงมาดูที่ว่ามันอยู่ใน section ไหน ถ้าเป็น section นี้ก็ไป OA แต่ถ้าเป็น section ตรงนี้ก็ไป FA ตรงนี้ก็ไป IA ประมาณนี้ step หลักๆเลยคือประมาณนี้ ใช่ค่ะ